สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โค้ชเภสัชพี่โหน่งและโค้ชพิรัตน์เนี่ยนะฮะจะมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ต้องถามว่าใครบ้างที่ไม่อยากแก่ นะครับโค้ชเภสัชพี่โหน่งมั่นใจเลยนะฮะทุกคนอยากจะยกมือเลยนะฮะว่าไม่มีใครอยากแก่สักคนนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าผิวหนังของเราเนี่ยนะจะมีริ้วรอยมากขึ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังจะถูกทำลายมากขึ้นคำถามว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร อันดับแรกก็คือว่าอายุเรามากขึ้นการสร้างคอลลาเจนก็จะลดลง อันดับที่ 2 ก็คือมันจะเกิดปฏิกิริยาในร่างกายอันหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วเกิดสารตัวหนึ่งขึ้นมา ปฏิกิริยาอันนี้เราเรียกว่า glycation นะครับ glycation คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเมื่อเรากินน้ำตาลเยอะเกินไป แล้วน้ำตาลเหลือนะครับ น้ำตาลก็จะไปเกาะกับโปรตีนนะครับ แล้วจะเกิดสารตัวหนึ่งขึ้นมาเราเรียกว่า AGEs หรือเรียกว่า AGE ชื่อเต็มแปลว่า Advanced Glycation End Product นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดโมเลกุลของไอตัว Advanced Glycation End Product แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะไป อยู่บริเวณไหนก็จะไปทำลายเซลล์บริเวณนั้น ถ้าไปอยู่ที่ผิวหนังจะทำให้เกิดริ้วรอย เพราะมันไปทำลายคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับ ถ้ามันไปอยู่ที่หลอดเลือด หลอดเลือดก็จะแข็งตัวทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงได้ ถ้าไอสารตัวนี้ไปอยู่ที่สมองก็ทำให้เป็นอัลไซเมอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้กลไกแล้วนะครับว่าเราไม่อยากให้เกิด Advanced Glycation End Product นะครับ เพราะสารตัวนี้มันทำร้ายเรามากๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้หน้าเราไม่มีริ้วรอย ลดริ้วรอยอย่างเป็นธรรมชาติ กินน้ำตาลน้อยๆกันนะครับโค้ชพี่โหน่งก็กลัวแก่เหมือนกันนะครับ ไม่มีใครอยากจะดูแก่อยากมีริ้วรอย แล้วต้องไปทำนู่นทำนี่ขึ้นมา ซึ่งมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ก็ไม่ดี เรามาลด Advanced Glycation End Product กันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งนะฮะและขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์ทุกๆ ครั้งเลยนะครับต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ